สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะคะในการทำนายนะคะ ซึ่งวันนี้นะจะมาทำ Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าภาพรวมนะคะ ดวงชะตาของคุณในเดือนพฤศจิกายน 2564 ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่งวันนี้นะก็จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 4 ชุดด้วยกันนะคะ ชุดที่ 1 ค่ะ ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 แล้วก็ชุดที่ 4 นะคะ ณ ตอนนี้นะคะให้คุณนั้นทำสมาธินะคะ ตั้งสติในการเลือกไพ่นะคะ ซึ่งณขณะนี้คุณสามารถระลึกถึงนะคะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือศรัทธานะคะ ให้ท่านดลจิตดลใจให้คุณเลือกกองไพ่ที่ชอบที่ใช่นะคะสำหรับคุณเพื่อจะได้รับคำทำนายที่ถูกต้องและแม่นยำมากที่สุดนะคะ ซึ่งระหว่างนี้เล็กก็จะให้คุณนั้นทำการเลือกไพ่นะคะ เอาละค่ะ คิดว่าทุกคนคงมีคำตอบนะคะ มีไพ่ที่อยู่ในใจเรียบร้อยแล้วนะคะ ณ ขณะนี้ขออนุญาตเก็บไพ่แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มการทำนายของไพ่แต่ละชุดด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่ชุดที่ 1 กองที่ 1 Pick a Card ภาพรวมเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้ของคุณนั้นเป็นอย่างไรนะคะ คนที่เลือกไพ่ชุดที่ 1 หรือกองที่ 1 ไว้พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่นะคะ กองที่ 1 ชุดที่ 1 ได้ 9 ดาบค่ะ เมจิเชียน ราชินีไม้เท้า Emperor ราชินีเหรียญนะคะ แล้วก็ Judgment The Moon ค่ะ ใบสุดท้ายได้เด็ก ถือดาบนะคะคนที่เลือกไพ่ชุดที่ 1 กองที่ 1 นะคะ ในภาพรวมของคุณในเดือนนี้นะ บ่งบอกว่าคุณนั้นมีความกังวลนะคะ มีความเครียดนะคะ ซึ่งความกังวลความเครียดเนี้ยเกิดจากการกระทำหรือการตัดสินใจของตัวคุณเอง คุณจะมีภาวะละล้าละลังนะคะ เกิดความลังเลใจ เกิดความไม่มั่นใจนะคะ นะ บางคนจะมีภาวะเรื่องของภาวะนอนไม่หลับนะคะ ฝันไม่ดีหรือรู้สึกว่าตื่นมาแล้วยังอ่อนเพลียอ่อนล้าเหมือนคนนอนไม่พอนะคะ ซึ่ง บางทีเนี่ยอาจจะเกิดจาก ปัจจัยที่เกิดจากเสียงรบกวนในช่วงกลางคืนกลางดึกอย่างนี้เป็นต้นนะคะ บางคนก็จะเป็นภาวะตกค้าง เพราะบางทีคุณมีเรื่องเครียดอยู่แล้วแหละ แต่ดันกลายเป็นได้ยิน นะคะ ปัญหาของคนอื่นเข้ามาร่วมด้วย มันเลยผสมลงกัน เลยกลายเป็นว่า เรื่องของตัวเองก็เครียด เรื่องของคนอื่นก็ทำให้คุณนั้นมีความเครียดติดค้างตกค้างไปด้วยนะคะ นะ อันนี้ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ อาจจะต้องมีการปรับความคิดนะคะ ปรับทัศนคติกันใหม่ รีเซ็ตความรู้สึกตัวเองกันด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นอาจจะพานป่วยได้นะ ส่วนเรื่องผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ของคุณนั้นนะคะ ผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณยังคงให้การสนับสนุนคุณนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณ เพราะผู้ใหญ่ที่ คุณติดต่อสื่อสารด้วยหรือพัวพันกับคุณด้วยเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่มีเหตุผลพอสมควรนะคะ ผิดก็ว่าไปตามผิด ถ้าคุณทำผิดเขาก็อาจจะติเตียนคุณได้ การกระทำของคุณนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในช่วงนี้จะได้แต้มหรือเสียแต้มก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณผู้ใหญ่เห็นนะคะ ผู้ใหญ่รู้นะคะ ไม่มีใครสามารถเป่าหูเขาได้นะ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในเดือนนี้คืออะไรก็ตามที่คุณยังไม่พร้อมนะคะ อย่าเพิ่งไปตกปากรับคำกับใครเด็ดขาด ไม่งั้นอาจจะกลายเป็นผูกมัดตัวเอง แล้วเกิดความเครียดได้นะคะ ส่วนในเรื่องการงานนะคะ การงานมีแนวโน้มจะเจอการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฐานดวงนะ เพราะว่าบางคนเป็นเรื่องของการขึ้นตำแหน่งใหม่หรือปรับตำแหน่งใหม่นะคะ มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่โตขึ้นหรือมากขึ้น ซึ่งเป็นไปตาม ผู้ใหญ่ทางการงานนะคะ หรือผู้มีอำนาจทางการงานเป็นคนมอบหมายเป็นคนจัดการให้นะคะ บางคนจะเจอในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแผนงานนะคะ ปัจจัยแทรกแซงทางการงานมีนะคะ เปลี่ยนแผนนะคะ ปรับแผนในเรื่องของการทำงานนะคะ บางคนอาจจะเจอเรื่องของการทำ ใหม่ คืองานอะมีการทำไปแล้วในเบื้องต้นนะคะ แต่สุดท้ายเจอปัจจัยแทรกแซงทำให้ต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนใหม่ หรือมีการทำซ้ำแก้ไขกันใหม่นะคะ ซึ่งบางคนอาจจะเป็นเรื่องของเอกสารสัญญาบางอย่างนะคะ บางคนก็จะเป็นเรื่องของระบบการทำงานนะคะ ใครที่มองหางานใหม่นะคะ มีโอกาสได้เริ่มงานใหม่นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะนะใคร ที่อยากได้งานเนอะลองขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือ ที่คุณนับถือศรัทธาก็มีโอกาสได้งานเหมือนกันเช่นกันนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ การสวดมนต์การขอพรการปฏิบัติจะทำให้คุณได้ลาภผลทางการงานด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่ทำการค้านะคะ คุณจะเจอเรื่องของการปรับตัวนะคะ ลูกค้าเก่าๆมีโอกาสกลับมา สัมพันธภาพเก่าๆมีโอกาสกลับมา เป็นเรื่องราวของการแนะนำนะคะ ลูกค้าใหม่ๆมาให้ด้วยเช่นกันนะคะ บางคนเป็นเรื่องของการร่วมลงทุนกัน การทำสัญญาหรือต่อสัญญาการต่อรองต่างๆ ในเดือนนี้มีโอกาสนะคะ ส่วนในเรื่องการเงินฐานะทางการเงินของคุณนั้นมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ บางคนเป็นเรื่อง การมองหาช่องทางในการลงทุน บางคนเป็นเรื่องของการทำธุรกรรมนะคะ การโอนถ่ายเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนทรัพย์สิน หรือเกี่ยวกับเรื่องของการประกันนะคะ ทำประกันชีวิตประกันภัยหรือประกันรถยนต์อย่างนี้เป็นต้นนะคะนะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสจะเจอคนที่เข้ามาพูดคุยด้วยนะคะ มันขึ้นอยู่ว่าคุณจะเปิดใจไหมนะคะ มันอยู่ที่คุณนะคะ ส่วนในมุมของคนที่มีคู่หรือมีแฟน ช่วงนี้ความรักในเดือนนี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะ แม้จะมีงองแงกันบ้างนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในโซนที่เป็นการทะเลาะงองแงที่ก่อให้เกิดการปรับจูนกัน นะ สุขภาพที่ต้องระวังนะคะ มือแขนขา นะคะ มือแขนขาความเครียด ความดัน บางคนมีภาวะนอนไม่พอนะคะ หรือพักผ่อนไม่พอ ใครที่มีโรคเก่านะคะ หรือโรคประจำตัวให้ระวังเรื่องของการกำเริบได้นะคะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะ สำหรับการทำนายภาพรวมนะคะ ในเดือนพฤศจิกายน 2564 ของคนที่เลือกไพ่ชุดที่ 1 หรือกองที่ 1 ไว้ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้นะ ที่สำคัญนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวกันไปก่อนนะคะ ลาละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับไพ่ชุดที่ 2 กองที่ 2 นะคะ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าภาพรวมเดือนดวงชะตารายเดือนในเดือนพฤศจิกายนของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ใครที่เลือกไพ่ชุดที่ 2 กองที่ 2 ไว้ก็พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ ชุดที่ 2 กองที่ 2 ได้ไพ่ 9 ไม้เท้านะคะ The Moon แบบกลับหัวด้วยนะคะ 6 ไม้เท้าค่ะ Justice 1 ไม้เท้า อัศวินไม้แบบกลับหัวนะคะ แล้วก็ราชาดาบแบบกลับหัว แล้วก็ได้ใบสุดท้ายได้ Temperance นะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ชุดที่ 2 นะคะ ภาพรวมของคุณในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้เป็นอย่างไรนะ จากหน้าไพ่นะบ่งบอกว่าคุณนั้นมีความเหนื่อยล้านะคะ มีความประหม่ากล้าๆกลัวๆนะคะ เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะ คุณต้องอดทนกับสิ่งที่เจอนะคะ และหรือรวมถึงการใช้พลังงานเยอะมากนะคะ พลังงานที่ว่านี้เป็นเรื่องของทั้งร่างกายและก็จิตใจนะคะ จากหน้าไพ่บ่งบอกว่าคุณนั้นมีความภาคเพียรและมีความอดทนที่เยี่ยมยอดมากๆนะคะ จนกระทั่งตอนเนี้ย มันเหมือนจะหมดแรงนะคะ คุณต้องการจะสู้ต่อแหละนะคะ แต่ในขณะเดียวกันการจะสู้ต่อของคุณมันก็คือต้องพักนะ ต้องพักและคุณก็ต้องการกำลังใจอย่างมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้ณตอนนี้เข้าใจนะคะว่าคุณเหนื่อยแต่ยังไงก็ตามอยากจะเตือนใจคุณนิดนึงตรงที่ว่า ให้คุณมองที่เป้าหมายของตัวเองนะคะ คุณมีเป้าหมายอะไรลองนึกย้อนดูนะ สิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดเป้าหมายของคุณเพื่ออะไรนะคะ และอยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณเจอณตอนนี้มันคือบททดสอบนะคะ เหนื่อยนักก็พักบ้างนะคะ เพราะว่าณตอนนี้ สิ่งที่คุณทำมามันใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วล่ะค่ะ ใกล้แล้วนะคะ อดทนอีกนิดนึงนะคะ สู้ต่อนะ พักแล้วไปต่อนะคะ ให้ระหว่างนี้นะคะ คุณนั้นทบทวนนะ ระหว่างนี้นะ ระหว่างที่คุณพักเนี่ย ก็เป็นช่วงของการทบทวนถึงข้อผิดพลาด หรือปัญหาที่เจอ หรืออุปสรรคที่เจอ มันเกิดจากอะไร เกิดจากปัจจัยของตัวคุณเองหรือเปล่า หรือเกิดจากปัจจัยของผู้อื่นหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่ามันเกิดจากที่คุณรีบร้อนมากเกินไป ตัดสินใจเร็วไป อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ อันนี้ลองกลับไปทบทวนดูนะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ ในเดือนนี้นะ คุณมีเกณฑ์ติดต่อกับเจ้าหน้าที่รัฐ หรือหน่วยงานรัฐนะคะ ผู้ใหญ่ยังคงให้ความช่วยเหลือดีนะคะ แต่ทำใจก่อนว่าคุณอาจจะโดนตำหนิติเตียนก่อนได้รับการช่วยเหลือ มองในด้านนี้นะ การที่เขาติเตียนอาจจะเป็นเรื่องการสอนแฝงเข้ามาในนี้ด้วย ขอให้คุณเปิดใจกว้างๆ และคุณจะได้คำแนะนำที่ดี ลองปรับนะคะ คำแนะนำคำติเตียนที่คุณได้รับลองไปปรับใช้แล้วมันจะเกิดประโยชน์กับคุณแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการงาน การงานถือว่ายังคงไปในทิศทางที่ดีนะคะ การงานของคุณนั้นสามารถร่วมกับผู้อื่นได้ดีนะคะ การงานก็มีโอกาสได้ติดต่อหรือเดินทางออกนอกสถานที่นะคะ มีโอกาสได้งานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ลูกค้าใหม่ โอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีได้รับการโปรโมท มี สิ่งที่ต้องระวังคือความรีบร้อนอย่าประมาท ไม่เช่นนั้นอาจจะกลายเป็น อัศวินตกม้าได้นะคะ เพราะอัศวินม้าอยู่ตำแหน่งนี้ ซึ่งเป็นตำแหน่งเรื่องของการงานนะคะ 6 ไม้เท้า 1 ไม้เท้า และอัศวินไม้เท้า ในเรื่องของการงานนะคะ ไปได้ด้วยดี 1 ไม้เท้ามีโอกาสได้โปรเจกต์ใหม่ๆ แต่ถ้าคุณธาตุไฟ2ใบนี้ติดกัน ถ้าคุณรีบร้อนมากไปหรือทำอะไรผิดพลาดนะคะ ความไม่รอบคอบของคุณเองอาจจะกลายเป็นว่าเรื่องดีๆอาจจะสะดุดตกหลุมได้เหมือนกับอัศวินไม้เท้าที่กลับหัวนั่นเองนะคะ นี่คือข้อ ควรระวังที่ไพ่ได้แนะนำไว้นะคะ อันนี้เตือนกันนะ ใครที่ทำการค้านะคะ ทุกอย่างกำลังไปในทางที่ดีนะคะ ใครที่มีโปรเจกต์ใหม่ๆ การทำสัญญาการลงทุนต่างๆ ต้องรอบคอบนะ อย่างที่บอกนะคะ ต้องรอบคอบนะคะ อย่าประมาท ไม่เช่นนั้นอาจจะกลายเป็นตกม้าตายได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินของคุณได้อานิสงส์มาจากการงานนั่นเอง การเงินมีโอกาสเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ บางคนมีโอกาสจะได้ซื้อของใหม่ทดแทนของเก่านะคะ เป็นการลงทุนเพื่อการงานมีหนึ่งในนี้นะคะ เป็นอย่างนั้นนะ การซื้อของเพื่อมาลงทุนเพิ่มนะคะ บางคนเป็นเรื่องของการวางแผนซื้ออะไรใหม่ๆนะคะ เช่นอาจจะซื้อบ้านใหม่หรือหาที่อยู่ใหม่นะคะ ให้มันสะดวก สอดคล้องกับเรื่องของกิจการงานกิจธุระที่ได้รับได้ทำอยู่นั่นเอง ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสดยังโสดต่อนะคะ เพราะว่ายังไม่เจอคนที่ถูกใจ เพราะคุณนั้นช่างเลือกนะคะ โง่มึนก็ไม่เอานะคะ อวดฉลาดก็ไม่เอา พูดมากก็ไม่เอานะคะ <laughs> เป็นอย่างนั้นไปซะเนาะ ส่วนคนที่มีคู่หรือมีแฟนนะคะอยู่ในช่วงของระหว่างการตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ ความรักนะคะ มันต้องให้เวลากันมากกว่านี้เนาะในสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนนะคะ สุขภาพนะคะที่ต้องระวังก็คือความเครียดสายตาความดันระบบฮอร์โมนระบบเลือดระบบไตกระเพาะปัสสาวะนะคะ แล้วก็บางคนก็จะเป็นเรื่องของเส้นเอ็นแขนขาระวังหน่อยนะคะ ลื่นล้มสะดุดได้นะ เอาละค่ะจบไปแล้วสำหรับการทำนายนะคะ Pick a Card ในเรื่องของภาพรวมเดือนพฤศจิกายน 2564 ของบุคคลที่เลือกไพ่กองที่ 2 ชุดที่ 2 ไว้ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะ ที่สำคัญนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ ถ้ามีโอกาสคงได้มาอัพคลิปให้ฟังกันอีกนะคะ แต่ส่วนสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับไพ่ชุดที่ 3 กองที่ 3 Pick a Card ในหัวข้อที่ว่า ภาพรวมเดือนพฤศจิกายน 2564 ของบุคคลที่เลือกไพ่กองที่ 3 ชุดที่ 3 ไว้พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ชุดที่ 3 นะคะ ดวงของคุณเดือนนี้นะได้ไพ่อะไรเอ่ย อ้าว Emperor นะคะ ไพ่ใหญ่นะ คุณภาพไพ่ใหญ่มานะ 5 ดาบค่ะ 7 เหรียญ 6 ถ้วยนะคะ 8 ดาบ High Priestess 2 ถ้วยค่ะ แล้วก็ 6 ไม้เท้านะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่มคำทำนายกันเลยนะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ชุดที่ 3 นะคะ ภาพรวมของคุณในเดือนพฤศจิกายน 2564 นั้นเป็นอย่างไรนะคะ หน้าไพ่บอกว่าในเดือนนี้นะคะ คุณมีไอเดียสร้างสรรค์ไอเดียกระฉูดเลยนะคะ มีความเป็นผู้นำคิดอ่านทำการสิ่งใดโดดเด่นนะคะ ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่และบุคคลที่อยู่รอบข้างนะคะนะ ผู้ใหญ่นะคะ หรือบุคคลที่มีอำนาจเหนือกว่าจะมีอิทธิพลมีบทบาทกับคุณมากนะคะนะช่วงนี้เป็นช่วงทำแต้มนะคะ รักษาแต้มดีๆ รักษามาตรฐานของตัวเองให้ดีนะคะ มีชัยไปกว่าครึ่งนะ ด้วยภาวะของคุณนั้นมีความแข็งแรงนะคะ ทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คุณพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ ทุกอย่างที่เข้ามาคุณสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆได้นะคะ สามารถจัดการเรื่องยากๆได้ มีหัวทางด้านการบริหารนะคะ มีหัวทางด้านการจัดการนะคะ บางคนมีความคิดนะในเรื่องของการอยากซื้อบ้านซื้อรถนะคะ นะ อีกทั้งมีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์นะ เรื่องซื้อบ้านซื้อรถมีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์นะ แต่เหมือนอยู่ในช่วงของการความคิด แล้วก็เหมือนดูสถานการณ์ก่อนนะคะ ส่วนเรื่องของคนรอบข้างคนใกล้ชิด เพศตรงข้ามพร้อมช่วยเหลือและสนับสนุนคุณหรือเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ส่วนในเรื่องการงานนะคะ มีเรื่องต้องชั่งใจแหละนะคะ ว่า เอ๊ะ งานที่ทำอยู่เนี่ย จะทำดีไหมนะคะ คุณอาจจะต้องเลือกระหว่างทำเพื่อปากท้องเพื่อความมั่นคงหรือจะทำเพื่อความสุขนะคะ บางคนเป็นเรื่องของการมองหางานใหม่ที่อาจจะให้ผลตอบแทนมากกว่า หรือคุณกำลังคิดจะหางานที่ทำแล้วสบายใจกว่า อันนี้ อยู่ที่ วิจารณญาณของคุณนะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ งานที่คุณจะต้องเจอในเดือนนี้ก็คืองานที่จะต้อง รอบคอบนะคะ ต้องรอบคอบนะคะ รับผิดชอบงานมากขึ้นนะคะ งานของคุณที่ต้องเจออาจจะต้องทำมากกว่า2อย่างหรือ ต้องทำอะไรไปพร้อมๆกัน งานเชิงจิตอาสาบริการเข้ามานะคะ งานเบื้องหลังนะคะ หรืองานที่ เหมือนต้องแบบปิดทองหลังพระ <laughs> เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในเรื่องของงานนะคะ ใครที่อยากมองหางานใหม่หรืองานเสริมมีโอกาสนะคะ การทำงานร่วมกันเป็นทีมระวังจะมีปัญหาภายในทีมได้นะคะ อาจจะเกิดความไม่เข้าใจกันสื่อสารไม่ตรงกันอย่างนี้เป็นต้นนะ ใครนะคะที่คิดอยากจะลงทุนนะคะ แนะนำนะว่าน่าสนใจมีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์ไปในทางที่ดีด้วยแหละ แต่ควรจะศึกษาหาข้อมูลก่อน นะคะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วอาจจะกลายเป็นตกหลุมพราง นะคะ อาจจะตกหลุมพรางได้นะคะ หาข้อมูลก่อนนะ ส่วนใครที่ค้าขายภาวะในเรื่องของการค้าการขายการงานยังไม่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวมีเดี๋ยวเงียบว่ากันไปนะคะ บางคนเป็นเรื่องของความคิดที่อยากจะลงทุนเพิ่มแต่คงยังลังเลใจเพราะดูจังหวะก่อนนะคะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายของคุณค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่ามีภาระเยอะนะ หน้าไพ่ได้เตือนให้ระวังมีเกณฑ์จะเสียเงินนะคะ แบบจำใจจ่ายนะคะ หรือจะมีปัญหาทางการเงินก็เพราะคำพูดคำจา ถ้าไม่พร้อมอย่าเพิ่งรับปากเรื่องเงินกับใครนะคะ ในช่วงนี้รวมถึงการทำสัญญาอะไรต่างๆ คิดให้รอบคอบก่อนทำ ไม่งั้นอาจจะกลายเป็นพลาดได้นะคะ ใครที่มีปัญหาการเงินที่มีอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อันดับหนึ่งคุณต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นและลองมองที่ตัวเองประเมินศักยภาพใหม่และค่อยๆทำการประนีประนอมจะดี นะคะ จะดีนะคะ บางคนที่มีหนี้อยู่แล้ว เป็นเรื่องของค่อยๆคลายตัวแล้วนะคะ ค่อยๆคลายตัวพอให้ได้หายใจบ้างนะคะ ส่วนใครที่เป็นเจ้าหนี้และมีลูกหนี้อยู่ช่วงนี้นะคะ ต้องชิงไหวชิงพริบกับลูกหนี้สักหน่อยนะคะ ถึงจะได้มานะคะ ตามหนี้ทวงหนี้ต้องใช้ชิงไหวชิงพริบเนาะ ต้องมีการวางกลยุทธ์กันหน่อยนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะ แนะนำนะ อยากให้ลองเปิดใจกับคนใกล้ตัวนะคะ เพราะว่าเรื่องของความรักของคุณมีโอกาสจะได้มาจากคนใกล้ชิดหรือคนคุ้นเคยนั่นแหละนะ คนที่มีคู่หรือมีแฟน ความสัมพันธ์น่ารื่นรมนะคะ มีความเข้าใจกันมากขึ้น แม้จะมีความขัดแย้งงองแงกันบ้าง ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ความขัดแย้งงองแงขัดแย้งกัน งองแงงงองแงงกันไปมา มันก็ก่อให้เกิดการปรับนะคะ เพื่อให้เกิดความเข้าใจกันมากขึ้น สุขภาพนะคะ ให้ระวังจะเจ็บป่วยก็เพราะเรื่องของกิจการงานกิจธุระ การออกกำลังกายก็เช่นกันนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือช่องปากช่องฟันร้อนใน บางคนมีปัญหาฟันร้าวฟันบิ่นนะคะ มีปัญหาเรื่องเลือดออกตามไรฟันก็เป็นไปได้ อันนี้ต้องระวังด้วยนะคะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายนะคะ ดวงชะตาภาพรวมรายเดือนของเดือนพฤศจิกายน 2564 ของบุคคลที่เลือกไพ่ชุดที่ 3 กองที่ 3 ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้นะ ที่สำคัญนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสคงจะได้มาอัพคลิปให้ฟังกันอีกนะคะ แต่สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าภาพรวมเดือนพฤศจิกายน 2564 ของบุคคลที่เลือกไพ่ชุดที่ 4 กองที่ 4 พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่นะคะ ชุดที่ 4 กองที่ 4 นะ ได้ไพ่ The Star ค่ะ 5 ไม้เท้านะคะ อัศวินเหรียญ อัศวินดาบ ราชินีไม้นะคะ 2 เหรียญ โอ้อัศวินมาเยอะเนาะ King นะคะ King of Cup นะคะ แล้วก็ 6 เหรียญนะคะ ภาพรวมของคุณนะคะในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ไพ่นะบอกว่าในเดือนนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ยามที่เจออะไรติดขัดปัญหาอะไรต่างๆ นานาก็ตาม คุณก็ถือว่ายังโชคดีนะ มีคนคอยให้คำแนะนำช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ เป็นทั้งเยียวยาคุณได้ เป็นทั้งสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณได้ เป็นที่ปรึกษาให้คุณได้นะคะ ทำให้คุณนั้นใจฟูมากนะคะ มีความกระตือรือร้นในสิ่งที่ทำได้เลยนะ และคุณก็รู้ตัวเองอยู่เหมือนกันว่า เวลาที่คุณเครียด เวลาที่คุณท้อ คุณจะมีวิธีคลายเครียดหรือบำบัดมันอย่างไร รู้วิธีที่จะพักผ่อนกับตัวเองอย่างไรนะคะ แล้วก็รู้ว่าปัญหาเรื่องใดๆนั้น คุณจะปรึกษาใครดีถึงจะได้รับคำตอบที่ดี โชคดีมากเลย ถือว่าดีมากๆเลยด้วยซ้ำนะคะ เดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่จะไปเสริมสวยเสริมหล่อนะคะ หรือทำให้ตัวเองดูดีขึ้น มีการมองหาวิตามินอาหารเสริมมาบำรุงบำเรอตัวเองให้รู้สึกว่า ฉันสวย ฉันหล่อนะคะ ทำให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะ เสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง การซื้อเสื้อผ้าใหม่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ สิ่งที่คุณจะเจอในเดือนนี้ ภาวะการแข่งขันเจอค่ะ ความวุ่นวายมีค่ะ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้คุณย่อท้อนะคะ หน้าไพ่บอกว่าคุณก้าว เมื่อคุณเริ่มก้าวอะไรไปข้างหน้าแล้วนะคะ คุณจะทำให้ดีที่สุด นั่น work มากเลยนะ คำแนะนำที่เข้ามามันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ขอให้คุณเลือกและตัดสินใจให้ดีว่าจะไปในทิศทางไหน เมื่อคุณก้าวแล้วทำให้สุด ความสำเร็จอยู่ตรงหน้านึกถึงเป้าหมายแล้วคุณจะไปได้นะคะ ลองผนวกเอากับคำแนะนำนะคะ หรือ คำดีๆนะคะ เป็นข้อคิดดีๆ สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองเพื่อจะไปให้สู่ในสิ่งที่คุณนั้นคาดหวังไว้นะคะ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลแหละนะ ส่วนในเรื่องการงานคุณเป็นคนมีความซื่อสัตย์นะ แล้วก็เป็นคนที่มีความอดทนสูง รู้จักเวลาที่เหมาะสมว่าทำอย่างไรเพื่อให้ได้รับผลที่ดีที่สุดนะคะ งานของคุณถือว่าไปในทางที่ดี มีโอกาสได้รับนะคะ มอบหมายหน้าที่ที่มีความสำคัญ และในขณะเดียวกันคุณอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง การติดต่อสื่อสารนะคะ นอกสถานที่หรือการทำงานนอกสถานที่ และอาจจะต้องทำอะไร 2-3 อย่างในเวลาเดียวกัน นะคะ งานบางงานคุณอาจจะต้องทำเองทั้งหมดนะ เพราะว่า ไม่มีใครรู้ดีเท่าคุณนะคะ บางครั้งในเรื่องของงานจะเจอความไม่แน่นอนบ้าง เจอปัจจัยการเปลี่ยนแปลงระหว่างทางได้นะ แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามคุณก็จะสามารถพลิกแพลงแก้เกมแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆนั้นได้ดีนะคะ ส่วนใครที่ทำการค้าการขายถือว่าไปในทางที่ดีนะคะ คุณสามารถบริหารจัดการงานได้ดีนะคะ แต่จะเตือนก็เรื่องของให้ระวังเรื่องของการบริหารเรื่องสต็อกนะคะ และการปรับตัวของต้นทุนบางอย่างที่สูงขึ้นนะคะ อาจจะต้องมองหาวัตถุดิบหรืออะไรบางอย่างมาทดแทนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินหามาได้ด้วยความรู้ความสามารถของตัวเองนะคะ แม้อาจจะต้องแลกมาด้วยความขัดแย้งการปะฉะด่าก็ตามนะคะ บางคนเรื่องค่าใช้จ่ายยังมีต้องให้รับผิดชอบเยอะอยู่บริหารให้ได้นะคะ แต่มองแล้วคุณบริหารได้ดีแหละนะคะ อาจจะมีการ หยิบโน่นดึงตรงนั้นดึงตรงนี้มาหมุนให้มันผ่านไปได้นะคะ ก็เลยไม่ค่อยซีเรียสในเรื่องการเงินนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ มีตรรกะในเรื่องของการคบคน โอ้โห แปลว่าคุณใครเข้ามานี่คุณจะมีบททดสอบของคุณเองนะคะ คุณจะมีบททดสอบนะคะ เพื่อพิสูจน์ว่า เข้าข่ายไหมหรือว่าจะคัดทิ้งหรือว่าจะคัดให้เป็นเพื่อนดีอันนี้อยู่ที่คุณนะคะอยู่ที่วิจารณญาณของคุณนะส่วนในมุมของคนมีคู่หรือมีแฟนช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะเพราะว่าต่างฝ่ายนั้นอาจจะจดจ่อกับเรื่องของตัวเองกันมากไปจนลืมมองคนข้างๆคนใกล้ตัวนะคะลืมมองคนรักลืมเรื่องของแฟนไปบ้างนะคะสุขภาพที่ต้องระวังก็คือเรื่องของกล้ามเนื้อการอักเสบนะคะที่เกิดจากอิริยาบถที่ผิดท่ายืนมากไปนั่งผิดท่าเดินเร็วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้เตือนกันนะเอาละค่ะจบไปแล้วนะสำหรับการทำนายนะคะภาพรวมเดือนพฤศจิกายน 2564 ของคนที่เลือกไพ่กองที่ 4 ชุดที่ 4 ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะที่สำคัญนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสจะอัพคลิปให้ฟังกันอีกนะคะแต่สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ